ครับวันนี้มาอยู่กันที่นายฮ้อยแคมป์นะ มีแค่อยู่หลายแค่เหมือนกันนะ ตกลงกันว่าไม่ไม่กางเต็นท์นะ โอ้โห เมนูแคมป์ปากเป็ดทอดเสียงเบาๆนะเขายังไม่เด็ดกัน เรามาเข้าค่ายอพยพดูหมอกนะทุกคนซึ่งถือว่ามีนะคะ
ที่ไหนครับเนี่ย
ซึ่งข้างบนเนี่ยครับทองมาภู
ไปสองนะครับเราไปสาขา
ไปไปยี่สอง เรียบร้อยแล้วครับ ครับ
ครับ เดินดีๆครับพี่
ครับ
ฝนตกนะ
ไปไปเตรียมเละแล้วครับ สวัสดีครับ Welcome to Msiri นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่นี่เลยครับ นายฮ้อยแคมป์นะ ก็จริงๆแผนก็คือจะไปที่ ตรงบ้านไร่หายใจชายน้ำนะ ซึ่งอยู่ใกล้กันเลยนะ อยู่แค่ตรงนี้เอง ถัดมาประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตร แต่ตรงนั้นเขาเต็ม จริงๆเราจองไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขา บอกว่ามันไม่มีระบบจองอะนะ เราก็เลยมา ที่นี่ ซึ่งใกล้เคียงก็คือ อ่า นายฮ้อยแคมป์ซึ่ง บรรยากาศคือมันคล้ายๆกันแหละ ริมน้ำเหมือนกันไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศตอนนี้ลงของอะไรเสร็จหมดแล้ว เหงื่อแตกเลยร้อนมากทุกคน นี่พื้นที่เขาก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะทุกคนแล้วก็มีพวกต้นไม้มีอะไรร่มไม้สบายๆมีแค่อยู่หลายแค่เหมือนกันนะ อยู่ใกล้ริมน้ำแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน แล้วก็ทำอะไรกินกันทริปนี้ก็เป็นทริป สองคืนสามวันเหมือนเดิม คืนที่สองเดี๋ยวจะไปที่ทองผาภูมิเนาะ มาดูกัน ออกไปซื้อของจ้า ร้านค้าใกล้ๆนะร้านค้าเขาเอง อยู่หน้าแคมป์ ดูทางที่เราเข้ามานะ เอาเรื่อง ฝนมามืดแล้วนะ ดูทุกคนซื้อของมา เต็มไม้เต็มมือ ของที่ซื้อมาเริ่มทำกับข้าวแล้วนะทุกคน แล้วก็อันนี้ตกลงกันว่าไม่ ไม่กางเต็นท์นะ ถ้าฝนมาก็ ก็แล้วแต่ ลองดู อันนี้คืออะไรนะพี่บอก
ยำทะเลจ้า
อันนั้นอะไรนะ
จัดจานไหนย่านนี้
ผมงาม
ต้มยำปลาซ่อนครับ
ปลาซ่อน
นี่ครับ
ซ่อน ซ่อนหา
ปรุงซ่อนฮะหัวซ่อนฮะ
โอ้พี่เตี้ยเขาขายมือเมื่อวานอะซื้อ
เดือดๆเลยฮะ
น้ำมันใกล้มันล้างไง
มันมีน้ำไงใช่ไหม มีน้ำก็เลยกระเด็น
ไม่ใช่ใกล้ยังไม่ให้ล้าง อ๋อสู้ชีวิต
กระทะสู้ชีวิตก่อน
เรียบร้อยทุกคน เมนูของเรากินข้าว
ของจริง
เธออันนี้มัน
มีอะไรนะ ไก่ทอด
อืม
มียำ ต้มยำ เนี่ยจวงไปหนึ่งที
ต้มยำปลาซ่อนนาน
ปลาซ่อน
โอ้โหยุงยังกับไปใกล้
อ๋อไปด้วยดิ แล้วพี่จะขางไว้บนเนี่ย
เห็นอะไรไหม
มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่กระเดะละ
อืม
เอานี่ดิมันก็มือไม่ เขาได้
หน้าจอมันซ้อนกันนี่
ก็ได้ใส่ตู้อะ
ไม่ใช่มั้งจบ โอ้โห เมนูแคมป์ ปากเป็ดทอด
เออยำไข่กุ้งเข้าไปก็ลองเอา
สุดจัด อันนี้มันน่องจริงๆหรือว่าปีกบด
ปีกบน
ปิดบน
ป้า เนี่ย
<laughs> คิดดูดิ ถ้าน่องจริงน่องเท่านี้นะ
ไอเนี่ย
ลูกไก่
ปากเป็ด กินไม่เป็น กินข้าวเสร็จอะไรเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาอาบน้ำทุกคน อาบน้ำเสร็จก็คงได้นอนกันละ อย่างที่บอกนะว่าคืนนี้พวกเราไม่ได้กางเต็นท์กัน ก็จะนอนแบบไม่ได้กางเต็นท์เนาะ แปลกๆดี มาแคมป์ไม่เคย ไม่กางเต็นท์มาก่อน ครั้งแรกเด้อ อาบน้ำแล้วนะทุกคน โอ้ สดชื่นมาก สดชื่นจัด ก็เดี๋ยวกลับเต็นท์ก็น่าจะนอนแล้วแหละ เพราะว่าที่เต็นท์ก็น่าจะปิดไฟกันหมดแล้ว อย่างที่บอกว่า อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า นายฮ้อยแคมป์นะ กาญจนบุรี ก็เราต้องการไปที่ บ้านไร่หายใจชะน้ำ ซึ่งเนี่ยใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ว่ามันเต็มนะ เราก็เลยมา ร้านข้างๆนี้ชื่อว่านายฮ้อย แล้วก็มีที่ไหนวันนี้ มากางเต็นท์แต่ไม่กางเต็นท์ทุกคน เออ งงเหมือนกันนะ มากางเต็นท์แต่ไม่กางเต็นท์ เอ้า โอ้ ผมลืมไฟฉายไว้ในห้องน้ำ ต้องกลับไปเอา ก็เดี๋ยวกลับไปเต็นท์ก็คงได้นอนกันเลยแหละ เพราะว่าที่เต็นท์เขาปิดไฟหมดแล้ว จะบอกว่าเต็นท์ไม่ได้วันนี้เราไม่ได้กางเต็นท์ เพราะว่าข้างบนอ่ะมันมีมันมันมันมีแคร่นะมันเป็นแคร่แล้วก็มีหลังคาอะไรเงี้ย มันก็คงนอนได้แหละถ้าไม่มีแมลงเยอะกับคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนตกก็เรียบร้อยแล้วทุกคน เปียกสิครับ ไม่ได้เปียกจากข้างบนนะมันคงสาดมา สาดมาก็คงเปียกแหละ ไปฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมา อัปเดตวิวแล้วก็บรรยากาศให้ดูเนาะ ส่วนทริปนี้มันเป็นทริปสองคืนสามวันนะซึ่งเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เดี๋ยวเราน่าจะขึ้นอ่าปีล็อกกันเนาะไปนอน ลานป้าเมียดซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้าน อ่าอีตอกนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีนึงนะครับไป นอนจ้า สวัสดีตอนเช้าทุกคน นี่เช้าแล้วไม่แน่ใจนะว่ากี่โมงไม่ได้ดูนาฬิกามา ที่อยากจะบอกว่าน้ำมันขึ้นมากน้ำขึ้นเกือบถึง แค่ที่เรากางเต็นท์อะ โอ้เราก็ยังมีหมอกนะ อันนี้ผมเดินออกมาด้านนอกนะ ตรงป้ายผมออกมาเข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเขาอยู่ด้านนี้นะ อันนี้ลงรถเนาะห้องน้ำอยู่ด้านหลังตรงนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูหมอกด้านหน้านะทางที่เราเข้ามาดูดิ นิดหน่อยนะ มีอยู่ตามตามไหล่ภูเขาอะไรเงี้ยเพราะว่า เมื่อคืนฝนมันไม่ได้ตกด้วยแหละมันเลยลงมาแค่นิดเดียว นี่ห้องน้ำทุกคนอยู่หลัง เอ่อ หลังลงรถเนาะอยู่ตรงทางเข้านี่แหละ โอ้ โหทุกคนดูมุมนี้ แดด โหแดดไม่รู้จะขึ้นกี่โมงนะวันนี้แต่ขอแบบ ขอแบบนี้ช่ำๆหน่อยดูนะ ดูหมอกนะทุกคนโอ้ย มีนิดถือว่ามีนะ อากาศสดชื่นมากเลยวันนี้เช้ามา กลิ้งถือว่ามีนะครับ พื้นที่โดยรอบมันกว้างอยู่นะทุกคนดูดิ จะเป็นแบบเนินลงอย่างนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงไปที่แคร่นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันกางไม่ได้ไงส่วนเขาว่าให้กางที่แคร่นะ แล้วแคร่มันก็มีค่อนข้างเยอะเนาะดูดิ ยาวไปถึงนู่นอะ ของเราอยู่สุดนู่นเนาะลานสุดท้ายเลย เดี๋ยวผมจะพาไป ลงไปดูตรง แคร่กันนะ นี่ไม่มีคนมาวันธรรมดาเหมือนอันนี้มันน่าจะเป็นเต็นท์เช่านะทุกคน ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเหมือนเขาจะมีเต็นท์ให้เช่า นี่ก็ว่างนะ จริงวันนี้มีคนมาพักอยู่ประมาณ สามสี่ แค่นะ แล้วก็ที่นี่เขามีเสื้อชูชีพให้ มีเรือให้พาย นี่ดูแค่ดิ ไปเดี๋ยวเรากลับแค่เราดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเรานอนกันยังไงนะ ไม่กางเต็นท์เฉยงงชาติ มานอนเต็นท์กันยังไงไม่กางเต็นท์สภาพ นี่ทุกคนดูเสียงเบาๆนะเขายังไม่ตื่นกันอืมดูหมอกมันลงทุกคน นี่น้ำมันขึ้นจะถึงแค่อยู่แล้วนี่เราไม่ได้มากางเต็นท์นะทุกคนเรามาเข้าค่ายอพยพ ดูดิ
หนาไม่นิ่ม
เล่นน้ำดิทุกคนเราไหมทยอยเก็บของแล้วครับทุกคน เดี๋ยวมูฟจากตรงนี้กันไป พร้อมลุยต่อแล้วก็เดี๋ยวไป หาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นทองผาภูมิไร่ป้าเมียด ที่นี่บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าพวกห้องน้ำพวกอะไรเงี้ยมันอยู่ไกลไปหน่อย นี่เราเก็บค่ายอพยพเราเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนไป ลุยหาอะไรกินกันก่อน เดี๋ยวมัดของด้วย ไปไป
ไปครับไปครับไปครับ
นะครับ เดี๋ยวอันนี้จัดของกัน เอามัดของเสร็จก็ เดินทางต่อ ออกจากนี่ ประมาณเก้าโมง แต่ว่าใช้เวลาไปลานป้าเหมียนประมาณสามชั่วโมงกว่านะ เดี๋ยวเราจะต้องไปแวะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ถึงก็นู่นแหละครับ เก็บเย็นๆแล้ว อาจจะขึ้นเนินช้างศึกหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึง นะป้าเมียนนี่อยู่เกือบถึงบ้านปีล็อกเนาะ โอ้โห จัดอย่างดีอะครับ สุดกันจัด
โดน
เหงื่อแตกเหมือนเดิม ร้อนโคตรๆ
แผ่นชาร์จน้องมันเสียแพ้เดี๋ยวไม่เพราะแบตนี้มันแบตเก้าแอมป์แล้ว
พร้อมแล้วทุกคน
เราต้องย้อนทับศิลานะ
ขึ้นของเรียบร้อย โอ้โห เหงื่อแตก ล้างหน้า วิธี ขี่มอไซค์ก็อย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวลุยต่อแล้วก็ไปหาอะไรกินนะ
กลับทางเก่ากลับแล้วก็วนไปทับศิลา
เจอกันที่ นู่นเลย คือ ลานต่อไปป้าเมียน ทองประภูมิ จ้า ลุยครับ ทางเข้ามาก็เป็นกรวดๆหน่อยนะ ถ้าฝนตกก็ น่าจะเละอยู่อะผมว่า แต่คงเละไม่ได้มากเพราะว่าดินมันอยากจะแข็งอยู่